มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
ขุดมันจนหน้าแหล่หน้าดำพี่น้อง นี่ผลงานลุงพร
ลุงพรที่เฮ็ดเห็ดหวานพี่น้องนี่ลองเบิ่ง
มาติดตามต่อจ้ะ ติดตามต่อ ขุดมันแล้วลุงพรเราสิมาเฮ็ดหวานจ้ะพี่น้องคลิปต่อไปจ้ะ คนมากินมันเห็นมันละจูบใช่เจ้าเจ้าเนาะพี่น้อง ว่าแม่นแม่เล็ก โอ้ย แต่ก็สมสมใจเพิ่นอยากกินดอกบางได้หัวเดียวกินบ่เบิดจ้า ถ้าพอสองหัวนี่ก็ได้นะ
ฝนสิตกเลยเขียนฮ้อ
มาแล้วก็ โทรถามพี่สาวป้าบัวเด้อพี่น้อง โทรถามพี่สาวเพิ่นเคยกินกับแม่ตะกี้เด้ว่าเฮ็ดอะไร เพิ่นก็บอกให้ ปอกเปลือกแล้วก็นึ่งอยากเสื่อมก็เสื่อมเพิ่นว่าอยากกินโลดก็ได้ หรือว่าอยากเฮ็ดหวานก็ได้นี่จัดไปลุงพร
แต่แซ่บอยู่พี่น้องเชียงดังแก๊ก
ลุงพรก็บ่เคยกินจักเทื่อใดพี่น้อง แล้วจังมาฟังจากปากลุงพรเด้อว่าแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้อง
มันอื่นกินมาหมดแหละพี่น้องยังเหลือแต่มันน้ำนี่ละ
เหลือแต่มันหนามมันหนามจ้ะบ่แม่นมันแซงบ่แม่นมัน เทียนมันอันนั้นได้พี่น้องมันหนามบ้านป้าบัวเอิ้นมันหนามแต่ว่าแถบอื่นบ่ฮู้นะว่าเอิ้นแบบใด แต่บ้านป้าบัวเอิ้นมันหนาม
บ้านลุงพรบ้านป้าบัวนี่ฮ้องมันหนามก็มันนี่เพิ่นเกิดอันในเงาเพิ่นมันสิเป็นน้ำขึ้นกักซ่าอยู่พี่น้อง แค่เฮาไปบ่ระวังนะเฮาสิเหยียบเอาโลดน้ำเพิ่นน่ะเพิ่นสิป้องกันหัวเพิ่นไว้เด้ในเงาเพิ่นน่ะ มีแต่น้ำเพิ่นได้
มาเมื่อยๆก็พากันมาอยู่ห่มขามหลังบ้านนี่แหละพี่น้องเย็นดี
แต่บ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บหรือบ่นะแต่ตัวอื่นลุงพรกินมาหมดแล้วยังเหลือแต่แนวนี้ <laughs> ลุงพรสิกินมื้อนี้แหละ
สิฮู้รสชาติมื้อนี้แหละพี่น้องผู้ใดเคยกินบ่หรือว่าบ่ทันเคยกินก็มาฟังรสชาติจากลุงพรเด้อ เพิ่นสิแบ่งเฮ็ดอันหวานแน่น้อยนึงแล้วก็ทีนึง
ทาง เอฟ ซี ทางไทยน่ะฮ้องมันอีหยังอันนี้แต่ว่าป้าบัวกับลุงพรน่ะทางนี้เพิ่นเคยฮ้องแต่พ่อแต่แม่มาฮ้องว่ามันน้ำ มันเป็นเพิ่นเป็นน้ำเด้ เป็นน้ำทั้งเครือทั้งในเงาคนใด
แต่ว่าหัวขนาดนี้เนาะพี่น้องนี่มันฝรั่งบ่ได้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องลองต้มแล้วไปทอด เฮ็ดคือมันฝรั่งนะป้าบัวเฮ็ดเป็นอยู่ ถ้าเฮ็ดอัน มันฝรั่งทอดน่ะนะ เพราะว่าป้าบัวเคยอยู่ ร้านอาหารอยู่ไทยมาเพิ่น เคยเฮ็ดสดๆขายให้ลูกค้าเด้มันฝรั่งทอดนะพี่น้อง ป้าบัวเฮ็ดเป็นมีสูตรเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันสิเฮ็ดได้คือมันฝรั่งบ่เท่านั้นแหละ แต่ว่า เพิ่นคือกันได้พี่น้องเนื้ออิหยังเพิ่นก็ได้นะ หน้าตาเพิ่นก็คล้ายๆกัน
งามพร้อมเนาะ
เนื้อหนังเพิ่นก็คือกันเนาะ จังมาติดตามเบิ่งกับลุงพรจ้ะพี่น้องปล่อยให้เพิ่นปอกไปเรื่อยๆก่อน ให้เพิ่นเฮ็ดหวานพร้อมนึ่งจิ้มน้ำตาลโลดพร้อมเพิ่นว่า
จิ้มน้ำตาลหน่อยเด้อลุงพร
เออเฮ็ดสองอย่างจ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดสองเมนูสองอย่างนึ่งจิ้มน้ำตาลแล้วก็เฮ็ด หวานกะทิพร้อมจ้ะ อ่ารอลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ปอกไปก่อนให้ลุงพรปอกไปก่อน ป้าบัวบ่กล้าจับป้าบัวย่านคัน ขมักเขม้นเข้าไปลุงพร แนวเพิ่นอยากเนาะเพิ่นมักเพิ่นก็อยากลองแล้ว โอ้จิหล่อป้าบัวคั่วแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
ลุงพรอยากเฮ็ดได้ลุงพร
กินบ่เบิดละส่ำนี้ก็พี่น้องเอ้ย อืม เสียงหม้อนึ่งก็พดจัดจ้าดแล้วเด้อเจ้าเร่งมือ <laughs> พ่อใหญ่พร
โอ้ยางมันพี่น้อง
ปูอย่างเงียด
แซ่บแซ่บแค่แนวนี้นะ กำลังตีว่าแซ่บแล้วบ่ทันได้กินก็ว่าแซ่บแล้ว
ๆแซ่บแซ่บแซ่บตัดทิ่มนะกว่าเสียดายหลายเถาะ
มันอ่อนได้เฮ้ย
ตัวใดมัน ตัวใดมันบ่งามกะ
มันอ่อนหมดอ่อนอุ้ยตุ้ยอยู่ มันน่ะกรอบพร้อม
อ่า
โอ้ฟังเสียงติ ตัว ยิ่งเป็นยางเลยนี่แห้งยิ่งแซ่บ
มาเด้อมาซิมมันนั่นน้ำนำลุงพรเด้อพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าเนื้อเพิ่นเนาะขาวแท้
ก่อนนะโอ้โห
ขาวคักขาวแน่
ข้าวมันหยวกกล้วย
ขาวดอขาวดอง
ติดมีดบ่มีออกพี่น้องพู้นน่ะ
เป็นตะคันแท้
อืม
แต่บ่คันแม่นบ่
บ่ มันสิบ่คันแต่ว่าจัง
โอ้เต็มซึ้งเลยพี่น้องพวก โอเซมาไปยกไป
อืม
ยกไปใส่ซึ้งหนึ่ง
ใช้ผ้าปิดนะ
ทีเด้ผ้าปิดก็อยู่ซึ้งไปพดรวยๆแล้วนะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วเนาะประมาณครึ่งชั่วโมง เนาะพี่น้องจังมาลุ้นนำลุงพรว่ามันสิแซ่บบ่ อื
คือใช้น้ำให้หน่อยแท้
มบ่น้อยดอกโอ้ครึ่งเคย ขันหนึ่งกับครึ่งละหน่อยอยู่บ่น้ำนะ
เพื่อมันสิสุกเด้
ปิดไว้ หนึ่งใส่ซึ้งจ้ะพี่น้องจ้า
กึบกับนี่พี่น้อง ถ้ามันสุกบัดนี้ลุงพรกิน
ถ้ามันสุกมารอลุ้นนำกันจ้ะ
ล้างมือก่อนก็มี
เจ้าน้อยป้าบัวก็สิได้กินถั่วพลูแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นงามแท้ๆกำลังออก งวงดอก งามคักงามแน่ ปีที่แล้วได้ซื้อเพิ่นกินเนาะ ปีนี้ปลูกเองจ้ะบวบก็กำลังออกมากน้อย เย็นเด้อยู่ห่มไม้ข้างเฮือนข้างซานนี่พี่น้องเย็นเย็น ลมพัดวีวีคือยามเกี่ยวข้าวแท้ ระหว่างรอนี่กับป้าบัวกับลุงพรก็สิกินข้าวแล้วจ้ะ กินข้าวเที่ยงแล้วจ้ะมันบ่ายแล้วจ้ะพี่น้อง
ไม่ได้จังมานะ กินไปกินปุ่นบ่
พี่น้องระหว่างรอมันสุกอะลุงพรกับป้าบัวก็สิกินข้าวแล้วจ้ะ น้องบิ๊กน้องบอยบ่กินน้ำอีกแล้ว กินต้มมาม่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินคั่วจิหล่ออีกแล้วพี่น้อง กินกันสองเฒ่าจ้ามาจ้ะมา
มา
จังมาติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้อง
ตอนต้มหวานบ่
ตอนต้มหวานมันเด้อจ้ะ <laughs> เพราะว่าต้องใช้เวลาโดนแน่กว่าสิต้มหวานกว่าสิหยังเนาะพี่น้อง ก็เอาเป็นว่าป้าบัวก็สิเฮ็ดอีกคลิปนึงให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเพิ่นสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งมันแล้วก็ต้มหวานมัน พอนึ่งสุกแล้วเพิ่นสิมีสีสันหน้าตาเป็นแบบใด จัง ตามคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ป้าบัวก็สิกินข้าวกับลุงพร
มามาพี่น้องคั่วจิหล่อ
รอไปเรื่อย
เขาน้องบิ๊กน้องบอยก็บ่กินน้ำจ้ะ
พักเย็นไปเลยน้องบิ๊กใส่จิหล่อให้ก็บ่ถอดฮอตปีกให้พี่น้อง ต้องถอดกินเองละอืมยาละ บ่ได้ฟ้าได้ฟังไปใส่ดอกเนาะ กินไปน้ำถอดไปน้ำ ลูกเฮ็ดให้แล้วจังไดก็กิน เย็นเด้ลมวอยๆ
ข้าวบัวทอดหอมกรอบ พี่น้อง
<laughs> ลมวอยๆดูขังกอไผ่ อืมแซ่บ มันคักอีหล่ออืม กินซ้ำนี่แหละมึงในอาหารทองเขา ขวดจิหล่อกับแจ่ว
กินง่ายๆ
อืม แล้วพี่น้อง
กินง่ายๆอยู่แบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย ต้องกินแรงหลายดอก
กินอะไรมากมายบ่ แซ่บหลายแซ่บหลาย
เพราะมันมุ่งบ่อยากกินนะกบกินปลากันต้มมาม่ากินกับข้าวก็แล้วนะผมว่า
อำนาจพระจากแล้วจ้ะพี่น้อง ติดตามป้าบัวกับลุงพรเฮ็ดหวาน มันน้ำในคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง
กำลังนึ่ง ควันตรวจกันแล้วพี่น้อง
กำลังหนึ่ง ต้องให้พ้นสุกๆก่อนยันคันยันเบื่อเนาะพี่น้องแต่ก็จังป้าบัวกับสิต้มหวานไป โอเคจ้าติดตามคลิปหน้าจ้าไปละจ้า สบายดีพี่น้อง
ไอ้พี่น้อง